สวัสดีค่ะ แข็งแรงจากภายในสดใสสู่ภายนอก ด้วยโสมเกาหลีตังกุยจับดิฉันจีดีสุนิสาลากแก้ว สวัสดีค่ะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับผู้ที่ประทับใจสินค้าของเรา เดี๋ยวเรามารู้จักท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
นี่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวแนะนำชื่อนิดนึงค่ะ ชื่ออะไร
ครับผม สมพรครับสมพรสุขหอม
อ๋อพี่สมพรสุขหอมเนาะค่ะ ได้ยินว่าเมื่อก่อน สุขภาพร่างกายที่ว่ามีปัญหา เป็นอะไรบ้างคะ พี่สมพร
สุขภาพที่มันเป็น
ค่ะ ที่เป็นนะคะ
สะเก็ดเงินนะ
เป็นสะเก็ดเงิน
สะเก็ดเงินแล้วก็กระดูกทับเส้น
ค่ะ ทับเส้น
สะโพกหลุด
สะโพกหลุดอีกต่างหากค่ะ
สามชนิด
สามอย่างเลยใช่ไหมคะพี่สมพร
ครับ
แล้วทีนี้พี่สมพรทาน สมุนไพรของเราเนี่ยได้นานขนาดไหนแล้วคะ
นี่ผมใส่ไปประมาณ
ประมาณ
3 เดือน
3 เดือนใช่ไหมอะ3 เดือนเมื่อก่อน คือไม่ใช่อย่างนี้ใช่ไหมคะพี่สมพร
เพราะว่า
คือทั้งตัวใช่ไหมที่เป็น
เบิดโตเลย
สะเก็ดเงินเนาะ
ครับ
เป็นทั้งตัวทั้งหัวทั้งหูหน้า แล้วก็แขนขาเป็นหมดก็นะคะ
เป็นเบิด
เป็นหมดเนาะเพราะว่าดูจากรอยที่เป็นเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็คือมองแทบไม่เห็นแล้วค่ะ
ครับ
แขนนิดนึงเนาะเนี่ยค่ะหายหมดเลยจริงๆนี่ค่ะเกลี้ยงหมดเลยดีมากๆเลยค่ะ
ผมเห็นผม
ใช่ค่ะ แล้ว สะเก็ดเงินอ่ะดีขึ้นแล้ว แล้วที่บอกว่าสะโพกหลุดหรือกระดูกทับเส้นนะคะ มันดีขึ้นไหมอ่ะ
แต่ผมก็ลืมไปเลย
ลืมไปเลยว่ามันเคยเป็นใช่ไหม
<laughs> แม่ครับลืมไปเลย
โอ้ ยสุดยอดมากๆเลย แล้วพี่สมพรทานตัวไหนบ้างคะที่ประทับใจนะสินค้าของเราตัวไหนบ้าง
เป็นยา แคปซูล นี่
ยกได้ค่ะตัวนี้ใช่ไหมคะ
แม่
ไนติก้า
ครับ
คู่กับ
ครับตัว
ตัวนี้เนาะ
มีน้ำ
แล้วตอนนี้ทานไป ได้กี่ชุดแล้วคะ
ตัวนี้
ที่จาก
ใส่ไปได้สองชุด
สองชุดประมาณกี่เดือน
ประมาณ บ่ถึง3 เดือน
ยังไม่ถึง3 เดือนค่ะที่พี่เขาทานไป
ครับ
แต่ตอนนี้คิดว่าพี่สมพรร่างกายของเราเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ที่มันดีขึ้นนะคะ ให้กี่เปอร์เซ็นต์คะ
ผมก็คิดว่าเกือบ100%แล้วนะ
เกือบ100%สุดยอดมากๆค่ะโสมเกาหลีตังกุยจับของเรา ยอดเยี่ยมมากๆค่ะ แล้วทีนี้ พี่สมพรฝากบอกท่านผู้ชมได้ไหมว่า ให้สร้างความมั่นใจหน่อยค่ะว่า ถ้าเขาเข้ามาดูคลิปเนี้ยคลิปของเราเนี่ยค่ะ ว่าลองเชิญชวนเข้ามา ให้ลองทานดูไหมลองพูดสิคะ
ครับผู้ใดเป็นคือผมเนี่ยก็ลองใส่มันนะครับเด้อ
ค่ะ
มันบ่เสียหายหยังหลายดอก เบิดก็บ่หลายปานใด ผมเคยใส่มาแล้วผมก็คิดว่าผมก็มั่นใจคักล่ะ แต่ว่าของเพิ่นนี่ดีดี
ค่ะ
อันบ่ดีผมก็บ่ใส่แล้วครับ
ก็ ใช่ค่ะก็เห็นบอกรอดตายเพราะ
ครับรอดตายเพราะ
สมุนไพรของโสมเกาหลี
ไผนี่นะครับ
สมุนไพรโสมเกาหลีของเราใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วเห็นบอกเมื่อก่อนไม่ใช่เป็นมาน้อยๆใช่ไหมคะพี่กล่าวถึงนิดนึงเนาะเป็นมานานแล้วใช่ไหมเกือบ30
เกือบ 30 ปีครับ
ปีเห็นบอกว่าไป รักษา หลายๆที่ใช่ไหมพี่สมพร
ครับ แม่น ผู้เฒ่าพาไปเนี่ย
ค่ะ
แฟนพาไปเนี่ยครับคือเก่าครับ
เหมือนเดิมใช่ไหมก็ไม่ได้ดีขึ้นเท่าไหร่ใช่ไหม
แม่น
แต่พอมาเจอโพลีน่าของเราใช้เวลาเพียงไม่ เท่าไหร่นะไม่กี่เดือนเนาะ
บ่ถึง3 เดือน
ไม่ถึง3 เดือน กับสิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรนะมันน่าอัศจรรย์เนาะมันน่าอัศจรรย์นะคะ
เนี่ย
ดูสิเนี่ยมัน
แต่ว่ามันยาเทวดาเลย่
ใช เหมือนยาเทวดาใช่ไหมคะชุบชีวิตของเราได้เนาะ
ครับ
ดีมากๆใช่ไหมคะ
จากที่อัดอยู่ในเฮือน จากที่ ผ้าบ่เคยออกจากหัว
ค่ะ
แขนเสื้อแขนสั้นบ่เคยใส่ ใส่เสื้อแขนยาวเกงขายาว ซุมื้อนี้ย่างบ็อกเซอร์ก็ได้ครับแต่บ็อกเซอร์ยาว
คือเรามั่นใจตัวเรา เมื่อก่อนก็เหมือนแบบเราอายใช่ไหม
อายนำแล้วก็ย้านเขารังเกียจเฮานำนะ
ใช่ค่ะเนาะ
ครับ
แต่ตอนนี้พูดได้คำเดียวว่าเหมือนเกิดใหม่
แม่นครับ
นั่นแหละค่ะสุดยอดมากๆค่ะพี่สุนทรเนาะเรามามีบุญสัมพันธ์กันกับสมุนไพรเนาะ ได้ชีวิตใหม่ขึ้นมา ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณบริษัทพอดีน่ามากๆนะคะที่ ผลิตสมุนไพรดีๆมาให้ พวกเราได้ทานกันแล้วก็เชื่อมั่นได้ว่าของเรามีอยู่มามากกว่า 60 ปีแล้วนะคะก็ต้องขอขอบคุณท่านประธานเจริญสุขอิทธิก็ขอขอบคุณบริษัทพอดีน่าเน็ตเวิร์กนะคะแข็งแรงจากภายในสดใสสู่ภายนอก ใครรู้จักเราคนนั้นโชคดีขอบคุณมากนะคะพี่สมพรค่ะดีค่ะ สวัสดีค่ะ